จริงไหมจริงไหมล่ะอันนี้มันเป็นไปแล้ว เพราะฉะนั้นโอ้เนี่ยธรรมชาติ รู้ไหมคำว่าธรรมชาตินี่มันอัศจรรย์อยู่แล้ว ดูนะธรรมชาติอย่างหนึ่งหลวงตาเคยพูดเรื่องแตงโม อันนี้เรื่องจริงนะ หลวงตานั่งดูแตงโมนี่อัศจรรย์มาก
อ่า
อัศจรรย์แตงโม ทำไมอัศจรรย์ คือเมื่อก่อนหลวงตาปลูกต้นไม้อยู่หน้ากุฏิ ก็เลยไปซื้อ ต้นไม้มาปลูกใหม่ๆก็เลยไปซื้อปุ๋ยคอก ชาวบ้าน มาเทและบังเอิญสงสัยเขากินแตงโมแล้วเขาคายเม็ดมันออก
อ่า
แล้วมันก็รดน้ำแล้วมันก็แตกออกมา
อ่า
มันเป็นพุ่ม สักพักไม่กี่วันแตกเถามางดงามมากนะ ออกดอกออกลูกมา เอ้ากูนั่งดูทำไมไม่กี่วันลูกมันแป๊บเดียวเท่ากำปั้นแล้วผ่านไปไม่กี่วัน แล้วผ่านไปแป๊บเดียวดิลูกเท่ากระโถนเนี่ย
อ่า
เอ้า ทำไมมันเติบโตขนาดนี้แล้วมันเลี้ยง
แต่ก้านมันนิดเดียวนะหลวงพ่อใช่ไหม
รากมันก็นิดเดียวและเถามันก็เนี่ยนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว อันนิดเดียว
แล้วมันไปหาน้ำตาลมาจากไหนเนี่ยกูงงตรงเนี้ย
อ่า
ฮะ นะและมีสีแดงด้วยนะ
อ่า
ฮะนี่คือผมว่าอัศจรรย์มากแล้วกูก็น้อมไปโดยธรรมชาติไปถึงอึ่งอ่าง
คือ
ครับ
อึ่งอ่างเนี่ย
จริงๆมันคนละเรื่องเลยนะหลวงพ่อ
อึ่งอ่างนั้นมันอยู่ใต้ดิน
อ่า
มันอยู่ใต้ดิน
อ่า
อยู่ใต้ดินขุดลงไปลึกเลยนะ
ครับ
และมันก็ปิด รูมัน
อ่า
แล้วกูก็นึกว่ามันอยู่นั้นเป็นปี
อ่า
แล้วมันไม่กินอะไรเลย
จำศีลเนี่ยไหมหลวงพ่อที่เขาเรียกจำศีลจำศีลเนี่ยนะอ่าอ่า
กูก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันกูลืมถามมัน นะ
<laughs>
นะ และมันก็ไม่ได้กินอ่ะและมันเอาอากาศในหายใจ
อ่า
จริงไหมเพราะมันปิด จริงไหมมันปิดดินปิดรูมัน
อืม
นะเห็นไหม จนแห้งแล้งผ่านไป จนฝนตก
อืม
พอฝนตก นะ
ค่อยออกมา ดินมันละลายน้ำลงไป
น้ำซึมลงไป
อ่า
มัน โผล่ขึ้นมาได้
อืม
แล้วก็มา หากินแล้วก็ผสมพันธุ์กันปีหนึ่งครั้งเดียว
อืม
เห็นไหม นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ทำไมทีนี้น้อมไปเรื่องธรรมะ
ครับ
นี่ก็ธรรมะธรรมชาติทีนี้มนุษย์ นี่ยิ่งเป็นสิ่งอัศจรรย์มาก เห็นไหม
อ่า
ในตัวมนุษย์ทุกคนเนี่ยอัศจรรย์มาก มนุษย์เนี่ยสามารถ มีสิทธิพิเศษสามารถทำเอานรกก็ได้
ครับ
ให้เป็นสัตว์นรกก็ได้ สามารถทำเป็น สวรรค์ก็ได้เป็นพรหมก็ได้ และสิ่งพิเศษสุดคือทำให้ตัวเองถึงอรหัตผลก็ได้
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นภพมนุษย์ถึงเป็นภพที่วิเศษวิโสหรืออัศจรรย์มากนี่คือธรรมะธรรมชาติ นะ
เหมือนกันเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็แสนวิเศษนะหลวงตา
โอ้โหนะ มนุษย์นี่นะ
อืม
พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์นะเจ้าชายสิทธัตถะเกิดมา
อืม
เห็นไหม
ครับ
แล้วก็มาตรัสรู้อยู่ในภพของมนุษย์
อืม
ถึงเป็นศาสดาเอกของโลกเห็นไหม
ครับ
นี่คือธรรมชาติในตัวของทุกคนไม่ว่าหญิงชายหรือใครก็ตามไม่ได้เลือกชั้นวรรณะ ไม่ได้เลือกว่าคุณยากดีมีจนเลย ความอัศจรรย์ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยในตัวของมนุษย์เองนะ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะ
ใช่
เห็นไหม
จริงๆแล้วมนุษย์นี่เกิดมาทำไมหลวงตา
มนุษย์เนี่ยก็เกิดมาตามกรรม
อืม
เกิดมาตามกรรม
เป็นเพราะกรรมถึงทำเกิดนะ
อืม
พอเกิดมาเนี่ยกว่าจะได้เป็นมนุษย์ทีเนี้ย
ครับ
เห็นไหม มนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าใช้คำว่ากรรมจำแนกสัตว์
อืม
เพราะกรรมเป็นสิ่งที่เป็นอจินไตย
ครับ
กรรมเนี่ยคนจะพระกรรมเป็นกรรมอย่างนั้นอย่างเงี้ยที่จริงกรรมเนี่ยเป็นอจินไตย คือ มันสลับซับซ้อนมันลึกลับ
ยากที่จะคาดคะเน
ไม่คาดคะเนไม่ได้นะ
อ่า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 ครับผม
เห็นไหมเพราะฉะนั้น มันถ้าพูดสังสารวัฏหรือว่าตัดสงสารนี้
ครับ
อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเอา20อสงไขยแสนมหากัป
อืม
เห็นไหม พูดถึงมันประมาณไม่ได้
อ่า
ฮะไม่รู้กี่ล้าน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 ภพ ไม่ต้องไปพูดถึงเลยเป็นอจินไตย
ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้น ก็ลองคิดดูสินะ ในภพภูมิมนุษย์เนี่ยกว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ละครั้งแต่ละทีนี้ นะมันถึงเป็นสิ่งที่ยากยิ่งมาก
ครับ
เห็นไหม เพราะฉะนั้น มนุษย์กับอยากเป็นเทวดาอยากเป็นโน่นเป็นนี่ นะนี่คือความโง่เขลา
อืม
แต่ก็ทำเอาได้
ครับ
ทำได้ อยากเป็นสัตว์นรกอยากเป็นวัวเป็นควายเนี่ยนะก็ไม่ยาก นะ ทำเอานะ นะอย่าไปเสพสุราของมึนเมาเสพยาบ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เตรียมตัวหัดกินหญ้าไว้เลย นะไม่เป็นควายเป็นวัว <laughs> จริงๆนะ
หลวงตาตรงเนี้ยเหมือนกับว่าความรู้สึกที่เรา เสวยทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีมันรับรู้ไม่ได้ไงหลวงตาสมมติบางคนทำแค่เป็นเทวดาก็จบละ
รับรู้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยความรู้สึกมันก็ไม่รับรู้อะ
รับรู้สิรับรู้นะ เทวดาเนี่ยถ้าหลวงตามองเทวดาอยู่ในบนโลกมนุษย์นี้
ครับ
คือพวกมีกระตัง ไม่ต่างกัน
อืม อืม
สบายหน่อยอยู่สุขสบายได้กินได้ใช้ทุกอย่าง
เห็นเลย
อ่า
นะแต่ทุกข์นะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ทุกข์นะ
ทุกข์จากกิเลสเนี่ย
แล้วไม่ใช่ไม่ทุกข์นะ
เพราะว่าที่ว่าเคยอ่านแบบบางทีเจอเทวดาที่มีรัศมีมากกว่าก็เอาละ
อ๋อ
เคยอ่านไหมพี่หนึ่งบางทีเจอ
ได้ยินได้ยิน
เคย
ถ้าเราจะพูดอย่างนี้มันก็จะเทวดาจะเป็นผู้วิเศษ
อืม
จริงไหมเพราะถ้าเทวดาจะเป็นผู้วิเศษก็ไม่ใช่เพราะว่าสัตว์โลกทั้งหลายนี่หมายถึง31ภพ เห็นไหมที่พระพุทธเจ้าพูดว่าสัตว์เนี่ยสัตว์แปลว่าคล้องนะสัตวะเนี่ย คล้อง สัตว์โลกทั้งหลายเลยรวมเลยคำว่าสัตว์โลกทั้งหลาย เห็นไหม
อ่า
แปลว่าคล้องอยู่ คล้องอยู่ในสัญญาอารมณ์ในกรรมนี้แหละไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดีเข้าใจไหมทำไมหลวงตาถึงบอกว่าคนรวยเนี่ย คนที่มีกระตังเนี่ยนะนั่นแหละเทวดา
อืม
เทวดาให้เห็นเลย นะ
อืม
ทุกข์เหมือนกัน
อืม
แต่เขาอยากได้อะไรเขาก็เห็นไหม
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างฮะจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแต่เขาก็รวย
อ่า
รวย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 จะทุกข์มากทุกข์เหมือนกัน
แต่ก็รอวันบทบุญเหมือนกันนะหลวงพ่อ
ไม่คำว่าบุญตัวเนี้ย
อ่า
มันประกอบด้วยหลายอย่าง
ครับ
บุญเนี่ยถ้าพูดถึงว่าบางคนก็บอกว่าบุญคือความเบาความสบายใจ
อ่า
ถ้าความสบายใจมันก็คือไม่ทุกข์ มึงเชื่อไหม
ครับ ครับสบายใจเนี่ยใครๆก็แสวงหานะครับพูดถึงนะ
ไม่มันก็สบายใจเป็นบางครั้งคราวเห็นไหม
ครับ
เพราะว่าพวกความสบายใจก็ไม่เที่ยงแสดงว่ามันเป็นอนิจจังอยู่เข้าใจไหม ถ้าว่าบุญตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นบุญตัวนี้ก็ยังมีบุญมีบาปอยู่ถ้ามีบุญเห็นไหม
อ่า
ถ้าคล้องอยู่ในความสบาย เดี๋ยวก็ไม่สบายเดี๋ยวก็เฉยเฉยเห็นไหมเรียกว่าเวทนาสาม
อ่า
เห็นไหมเวทนาสามก็หมายถึงทุกขเวทนา
อ่า
บางทีก็สุขเวทนา
อ่า
เห็นไหมบางทีก็ไม่สุขไม่ทุกข์คือสบายเฉยๆอยู่ก็มีเห็นไหมนี่เรียกว่าเวทนาสามเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นอนิจจังไม่ใช่ตัวใช่ตน เห็นไหม
มันยัง
เพราะฉะนั้น
มันไม่เที่ยง
แปรปรวนได้
เอ้า มันจะเป็นอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มึงทุกข์เนี่ยมึงก็จะทุกข์อยู่ตลอดเวลามึงทนไม่ได้มึงฆ่าตัวตายแน่ถ้ามึงทุกข์อยู่ตลอดเวลา ไม่เกินวันสองวันหรอกมึงฆ่าตัวตายเลย
อ่า
เพราะงั้นเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ไม่สุขเดี๋ยวก็ไม่ทุกข์
อืม
เฉยๆก็มีเห็นไหมมันวันหนึ่งมึงถ้ามึงสังเกตน่ะท่านเรียกว่าเวทนา
อืม
ครับ
ถ้ามึงสังเกตตามตัวนี้จะเรียกว่า สติปัฏฐาน
อืม
หรือวิปัสสนาก็ได้เห็นไหม
อ่า
ถ้ามึงตามรู้ตามดูตัวนี้เห็นไหมนี่คือวิปัสสนาโดยแท้
รู้ทันอารมณ์อย่างเงี้ยเหรอหลวงตา
รู้เลย
เห็นว่ามันไม่เที่ยง
ว่า มึงจะเห็นว่า มึงเหมือนความโกรธเนี่ย
อ่า
ครับ
ความไม่พอใจ มึงจะรักษาได้ไหม
มันแปรปรวนตลอดเวลา
มึงจะรักษาให้มันพอใจไม่ให้มันพอใจอยู่ทั้งปีได้ไหมทั้งวันได้ไหมไม่ได้
มันเปลี่ยนได้
เห็นไหม เดี๋ยวมันก็พอใจเดี๋ยวมันก็ไม่พอใจ <laughs> เห็นไหม ความพอใจก็เหมือนกัน
อืม
มันจะเห็นไหมเดี๋ยวมันก็เสื่อมดับเกิดดับเห็นไหมสลับกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เรียกว่าเป็นอนัตตา
อืม
เป็นอนิจจังเห็นไหมไม่เที่ยงไม่จริงเห็นไหม
แล้วตัวไหนมันรุนแรงกว่ากันหลวงตาพอใจกับไม่พอใจนะ
ฮะ พอใจเนี่ยเรียกว่าสุขเวทนาก็ได้
ครับ
ฮะ ความพอใจเห็นไหมมันสุขมันพอใจที่จะอยู่แบบเนี้ยอย่างเงี้ยแต่ความไม่พอใจคือทุกขเวทนา
อืม อืม
เห็นไหม เห็นไหม
แล้วตัวไหนดีกว่าหลวงตา
ไม่ดีสักอย่าง <laughs> ถ้าคนก็จะเลือกเอาพอใจ
สุขทั้งนั้นแหละทุกคนถ้าพูดถึงก็สุขทั้งนั้นแหละ
อืม
บางทีพอใจก็จะเป็นเหตุแห่งความไม่พอใจ
อืม
เอาสิ เหมือนกับมึงไปชอบใครคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
บางทีคนคนนั้นมันแปรเปลี่ยนไป
อืมอืม
มึงก็จะไม่พอใจเอาสิ <laughs> เพราะไอ้นั่นก็ไม่เที่ยงอารมณ์มันก็ เหมือนผัวเมียเนี่ยว่ารักกันก็ยังทะเลาะกันอยู่เห็นไหม
ครับ
มันก็มีเห็นไหมพอใจแล้วไม่พอใจ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่คือเรียกว่าเวทนา
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเฮ้ยกูพูดถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นไหม
ถึงเวทนาเนี่ยแหละหลวงพ่อ
ไม่พูดถึงกูจะพูดถึงเรื่องไหนนะเมื่อกี้
พอใจ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อ่า
ธรรมชาติของคน ของธรรมชาติทั่วๆไปมันเป็นความ อัศจรรย์เห็นไหม
อัศจรรย์
หลวงตาการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากแต่ทำไมคนเรามันเกิดมารวยจนอะไรต่าง
อันนี้เกิดจากกรรมเหมือนกัน
ๆเพราะว่า
มา
เกิดเป็นมันยากแล้วหลวงตาแทนที่น่าจะมาแบบเสวยกรรมดีถึงเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยแล้วหลวงตา
ก็
ไป
ทำไม ทานเนี่ยท่านถึงบอกว่าได้สวรรค์สมบัติมนุษย์สมบัติ
ครับ
มนุษย์สมบัติก็เขาเกิดเป็นเศรษฐีเนี่ยแหละรวย
อืมอืม
เข้าใจไหม
ครับ
พวกที่ทานไว้
อืม
ไอ้พวกที่ไม่ทานเนี่ยก็เกิดมา ทานมั่งไม่ทานมั่งก็กระท่อนกระแท่นดีมั่งไม่ดีมั่ง
ครับ
เข้าใจไหม
อืม
ไม่ทานเลยเนี่ยเกิดมาฮะ ก็จน
อืม
อดอยากข้นแค้นขาดแคลน
อืม
นะนี่เรียกว่ากรรมเห็นไหมกรรมจำแนกสัตว์เห็นไหม
หมายถึงว่ากรรมของเขาเนี่ยเหวี่ยงให้เขามาเกิดมาเป็นมนุษย์
ใช่
แล้วด้วย
แม้แต่หน้าตาเหมือนกัน
ครับ
ผิวพรรณเหมือนกัน
ครับ
เกิดจากกรรม <laughs> อย่างกูในกรรมดีเห็นไหมหน้าตาดี
กรรมดี
แต่ยังไอ้อ้วนเนี่ยโอ้ใช้ไม่ได้
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมจริงไหม
แล้วความยากของการเกิดเป็นมนุษย์อะหลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เกิดเป็นมนุษย์ยากก็บอกแล้วว่า คำว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะว่าเวลามันไปยาวนานมากที่จะไปตาม
กลับมา
รู้ไหมว่า
เรื่องเต่าตาบอดเนี่ยหลวงพ่อ
ไม่พูดถึงอันนั้นแค่อุปมา
ครับ
ว่ามันยากมากนะบางคนไม่รู้นะหลวงพ่อ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันให้มันเป็นรูปธรรมมากกว่านั้น
อ่า
มึงเชื่อไหม กรรมที่เราเกิดมาอย่างเราเกิดมาสักอสงไขยหนึ่ง
ครับ
หรือครึ่งอสงไขยเนี่ย
อ่า
หรือกับหรือกันเนี่ยหลายหลายหมื่นกับหลายหมื่นกันเนี่ยมึงเชื่อไหมว่าแต่ละภพแต่ละชาติมึงสร้างอะไรไว้มั่ง
ครับ
อืม
ฮะ
อ่า
จริงไหม มึงสร้างอะไรไว้มั่งและมันยาวนานขนาดนั้นมึงคิดดูก็แล้วกัน
อืม
อ่า
ว่ากรรมที่มึงสร้างไม่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะเหนือขนาดนับ
ครับ
ฮะ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะส่งผลขึ้นมาก่อน
อ๋อ
ตัวไหนจะส่งผลขึ้นมาก่อน
อืม เยอะจัด นั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมา
ใช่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 
ชาตินี้อ่ะหลวงตา
มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่ไม่มีหนี้คือไม่มีกรรม
เคลียร์หนี้หมดเลย
หมดเลย
ก็ล่าสุดผมไปฟังกัปหนึ่งนะครับหลวงพ่อกัปหนึ่งเนี่ยเท่ากับว่าเทวดาเนี่ย100 ปีเนี่ย
อืม
เอาผ้าแพรเนี่ยมาถูเขาสุเนรุนาถหนึ่งครั้งเนี้ยจนภูเขาลาบเนี่ยแหละเท่ากับหนึ่งกัป
ใช่แต่ว่าคำว่ากรรมว่ากันเนี่ยพระพุทธเจ้าก็พูด สระน้ำเนี่ยลึก 1 โยชน์กว้าง1
ครับ
โยชน์นะสี่
ครับ
นะและเอาเมล็ดงาเนี่ยลงไป
อืม
ถมให้ราบและนับดูนั่นแหละ <laughs> คือมันนับไม่ได้ ท่านก็เลยอุปมาอย่างนั้น
ว่ายากมาก
เห็นไหมแค่กลับนะอันนี้ไม่ใช่อสงไขยนะ แล้วมึงจะสร้างกรรมแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยมากมายขนาดไหน เพราะฉะนั้นมันถึงบอกว่าทำไมกูมีกรรมอย่างนั้นมันไม่ได้มันแล้วแต่ตัวไหนจะส่งผล
โอ้นี่แสดงว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับในชีวิต ปัจจุบันเนี่ยหลวงตาเราก็แค่ยอมรับมัน
ใช่ใช่เราไม่รู้เราก็เลย
มันถูกต้องแล้ว
ไม่ว่าจะเกิดโรคร้ายโรคอะไรต่างๆก็จากผลของกรรมนั่นเอง
พยายาม ผลของกรรมทางนั้นมันก็เป็นโรคเหมือนกันสิ
อืม
อ่า
ฮะ
ครับ
ถ้างั้นก็หน้าตาเหมือนกันสิ
อืม
เอาสิขนาดลูกพ่อแม่เดียวกันหน้าตายังไม่เหมือนกันเลยนิสัยก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เอาสิ ทำไมเกิดมีเป็นหญิงเป็นชายล่ะเอาสิทำไมไม่เกิดเป็นผู้ชายหมดลูกแม่นี้ลูกแม่นี้เกิดเป็นหญิงหมดเอาสิ
อืม
เข้าใจไหม เห็นไหมมันล้วนแต่กรรม
อืม
นะกรรมพันธุกรรมโยนิกรรมปฏิสารโน เห็นไหม กรรมนี้จะส่งผลยังไงเท่านั้นแหละ
ครับ
นะตัวไหนจะส่งผลก่อนนะเพราะฉะนั้น การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย พูดง่ายๆว่า มันยาวมาก
ครับ
ถ้าหลุดจากเป็นมนุษย์ไปเนี่ย
อืม
นะมึงเชื่อไหมพระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าคนที่มีเงินมีทอง ในปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ถ้า มีแต่ความโลภโมโทสันมีแต่อยากหาเพิ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไร
เพลินนะความเพลินด้วย
เชื่อไหมนั่นแหละคือคนจน
อืม
ทำไมถึงบอกว่าเป็นคนจน <coughs> เพราะว่ามันแสวงหา
อืม
<laughs> มันจนมันก็เลยหาอยู่เรื่อย ในภูมิจิตนั้น
ครับ
และ คนนี้เกิดมา อีกภพหน้าภพใหม่ก็จะยากจนนั่นเอง
อืม
อ่า
คือไม่ลงทุนต่อ
อืม
เขาเรียกไม่ลงทุนต่อ
อืม
เข้าใจไหม
เอาแล้วทำไงถึงจะรวยหลวงพ่อเอาใจแบบใจที่รวยทำไง
ไม่พูดถึงการทาน
ครับ
ไม่ว่าทานมากทานน้อยแต่ทานด้วยความบริสุทธิ์
อืม
ทานไว้เนืองๆ
ครับ
ใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้นถ้าหลวงตาพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็หาว่าพระนี่อยากได้ยุยงส่งเสริมอย่างเนี้ย
เออ
หลวงตาถึงไม่ อยากพูดใช่ไหม
เออ
อันนี้มันเป็นเรื่องนะพระพุทธเจ้าถึง สอนว่าทานศีลภาวนา
อืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เรามานั่งอยู่เนี่ยไม่ได้บังเอิญ
อืม
เห็นไหม เหมือนคนด่ากูเนี่ยแสดงว่า
เคยไปด่าเขาไว้ก่อน
กู
ใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่เหมือนกูกับมึงนี่แหละนะ
<laughs>
เหมือนกูกับมึง
เฮ้ยแต่ผมว่าในอดีตชาติผมคงไม่กล้าด่าหลวงพ่อมั้งหลวงพ่อมีแต่หลวงพ่อเนี่ยซับยักษ์อย่างเดียวเลย
หลวงตามันมีคำคำหนึ่งนะฮะ
มึงรู้ไหมกูทำอะไรเนี่ย
หลวงตามันมีคำหนึ่งกรรมตามทันใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่อยากให้กรรมมันตามทันแล้วทำยังไงหลวงตา
มันก็ตามอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้
อ๋อ
เขาไม่รู้มันตามอยู่ตลอดเวลา
ทั้งดีและไม่ดี
ใช่ทั้งดีและไม่ดีนะจำไว้
ถ้าเราอยากจะหนีกรรมที่มันไม่ดีอะ
ภาวนา
ภาวนา
ภาวนา เพราะว่าถ้าภาวนาเนี่ยเราพ้นออกจากกรรมได้ เหมือนเขาชอบพูดว่าคนมนุษย์นี่เกิดมาใช้กรรม
อืม
อันนี้ถูกต้องแต่ไม่ถูกทั้งหมด
ครับ
ถูกครึ่งหนึ่ง
เออ
ถ้าจะให้ถูกจริงๆเกิดมาเพื่อพัฒนากรรม
ครับ
พัฒนากรรม
อืม
คือพัฒนากรรมให้ถึงที่สุดแห่งกรรมนั้นๆเมื่อเห็นแจ้งในกรรมนั้นๆแล้วนะ
อืม
เราก็จะทำลายวงจรที่สร้างกรรม
อืม
คือสร้างมโนกรรมนั่นเอง
เออ
เห็นไหมและจะหยุดได้ไหมพระพุทธเจ้าถึงว่าการหยุดสร้าง
อืม
มาหยุดสร้างต่างหากที่เป็นการตัดกระแส
เออ
นะ เห็นไหม
อืม เหมือนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงกรรมกันได้แต่ว่าการพัฒนาภาวนาเนี่ยสามารถที่จะ
ภาวนา ใช่
ใช้กรรมได้
ใช้กรรมคือยอมรับแล้วก็เห็นเหตุ
ครับ
ที่จริงเหตุที่มันหมุนอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทหรือภาษาอภิธรรมเรียกว่าสังสารวัฏหรือเวียนวนเป็นวงกลมอยู่เนี่ย
ครับ
นะนั่นแหละมันก่ออยู่เรื่อยๆตลอดเวลานั่นเอง มันหมุนอยู่ตลอดเวลาจักรวาลเนี่ยหมุนอยู่เนี่ยแหละได้จิตในใจเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นคนจะคิดว่าจักรวาลคือ
ทั้งหมดนะ
เห็นไหม ที่จริงจักรวาลที่แท้จริงคือการปรุงแต่ง
อืม
คือวงจรปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง
ความคิดปรุงแต่งเนี่ยแหละครับ
ใช่นะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าวงจรตัวนี้ขาด เห็นไหม วงจรแห่งการปรุงหรืออุปาทานเนี่ยขาดออกดับออก
ครับ
สังสารวัฏก็สลาย
อืม
นั่นแหละคือสิ้นแห่งการเวียนวน
ครับ
พอหลบตัวนี้ได้ทำลายตัวตนตัวนี้ได้อุปาทานตัวนี้ได้
อืม
นะนั่นแหละเป็นผู้ไม่มีหนี้ไม่มีกรรม
อืม
ผู้สิ้นแห่งกรรมคือสิ้นแห่งการเกิดนั่นเอง
ครับ
ถ้าเกิดอยู่ยังไงก็รับ เข้าใจไหม นี่คือความ ด้วยสติปัญญาด้วยวิปัสสนาญาณของพระอริยเจ้าทั้งหลายของพระพุทธเจ้าที่พระองค์สั่งสอนเรา
อืม
<coughs> นะนี่
คราวนี้หลวงพ่อผมฟังเมื่อกี้เป็นสองนัยยะในหลวงพ่อสมมุติว่าอีกอันหนึ่งหลวงพ่อสมมุติว่าเรามีกรรม ไม่ดีใช่ไหมที่เขาบอกว่าถ้ากรรมชั่วเนี่ยก็เหมือนการเติมเกลือลงไปในน้ำอ่ะแต่ถ้าเราเติมแต่กรรมดีกรรมดีจนมันจางอย่างเงี้ย ก็อันหนึ่งใช่ไหมหลวงพ่อ
ไม่ได้ จำไว้นะ อันนั้นเป็นคำเขาเรียกโวหาร
อืม
เป็นโวหารเป็นอุปมา เพื่อท่านจะอยากให้ทำจากกุศล
อืม
เห็นไหม แต่นั้นก็ยังเกิดอยู่ ยังมีเหตุให้เกิดอยู่แม้แต่กรรมดีก็ตาม
แต่ว่ากรรมที่ว่ามันจะมาส
อพยากตาธรรมา
อืม
่งผลมันก็จะน้อยลงกว่าเดิมนะหลวงพ่อ
ที่หลวงตาพูด เนี่ยไม่อยากให้ไปเกิดอีก
อ่า
นะ จุดมุ่งหมายที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยไม่ได้สอนให้เคลิบเคลิ้มไปสวรรค์นะ
อืม
ครับ
สอนให้รู้แจ้งในกุศลและอกุศลและเห็นไหมกุศลธรรมา อกุศลธรรมา พยากตาธรรมาเห็นไหม
ครับ
คือทั้งสองฝ่าย
อืม
ทั้งธรรมะฝ่ายกุศลและธรรมะฝ่ายอกุศลน่ะ
ใช่เห็นแจ้งในการ
อืม
ทั้งกุศลและอกุศล
อ่า
ถ้ายังมีบุญอยู่ มันก็ย่อมมีบาปอยู่
อืม
เห็นไหมมันจะเป็นธรรมคู่อยู่
อืม
มีกลางวันมีกลางคืนเนี่ยมีสว่างมีมืดเห็นไหม มีสุขมีทุกข์อยู่นะ มีการเกิดการดับอยู่ นั่นยังไม่สิ้นแห่งภพยังเป็นผู้ประมาทอยู่นั่นเอง
อืม
ยังเป็นผู้เสื่อมอยู่ยังเป็นผู้ไม่แน่นอน
นะ
เห็นไหม นะเราจะทำกุศลฝ่ายเดียวไม่ได้ เพราะนั้นปุถุชนถึงปิดนรกไม่ได้
อืม
อ่า
เห็นไหมไม่มีที่ปุถุชนจะไม่ติเตียน
อืม
ไม่มีเลย
ครับ
เนาะ เพราะจิตเนี่ยยังไม่รวมเป็นศีล ไม่เข้าถึงอธิศีลนั่นเอง อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาฮะเพราะนั้นมีแต่พระโสดาบันหรือพระ
อริยเจ้า
อริยเจ้าขั้นต้นขึ้นไปถึงเป็นนรกเพราะเป็นอธิศีลนั่นเอง
อืม
คือศีลที่จิตกับศีลเนี่ยเป็นเอง
ครับ
นะไม่ใช่ศีล
คือไม่ต้องทำไม่ต้องรักษาแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ศีลอย่างทุกวันนี้ไปขอกับพระอะไรไม่รู้บ่
จิตที่เป็นอธิศีลเหมือนกับจิตตั้งมั่นไหมหลวงตา คล้ายกันไหมครับ จิตรวมได้ไหมหลวงตา
ได้ รวมได้คำว่าจิตรวมเนี่ย
ครับ
นะจิตรวมที่แท้จริง ถ้ามันยังรวมไม่หมด นะมันก็จะเป็น เนี่ยอริยะขั้นต้น
อืม
แต่ถ้ามันรวมหมด
ครับ
รวมเป็นหนึ่งจริงๆนั่นนะเข้าถึงอรหัตผลนั่นนะเขาเรียกว่ารวมเป็นหนึ่งทีนี้เมื่อเป็นหนึ่งเรียกว่าสัจจะ
อืม ครับ
แปลว่าอันเดียว
อย่างนี้เที่ยงไหมหลวงพ่อเที่ยงไหม
อันนี้
เป็นอิสระจากทุกอย่างเลย
ที่เที่ยง ตัวเนี้ยตั้งมั่น
ครับ
นะ คือไม่เป็นธรรมคู่แล้วไม่สุขไม่ทุกข์ <laughs> เห็นไหมเป็นอันเดียวไม่มีสองแล้ว
อืม
เห็นไหมท่านที่บอกว่าเป็นหนึ่งไม่มีสอง
ครับ
เรียกว่าสัจจะแปลว่าอันเดียว
อืม
เข้าถึงมัชฌิมาทีนี้มัชฌิมาคือความเป็นกลาง เป็นกลางโดยแท้จริง เห็นไหม ถ้ายังมีสุขมีทุกข์มีบุญมีบาปอยู่ยังไม่ใช่มัชฌิมา เพราะว่ายังเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่
ยังให้น้ำหนักซ้ายบ้างขวาบ้างยังสุขทุกข์อยู่
ยังมีตัวอยู่ย่อมเห็นแก่ตัวย่อมกลัวเข้าใจไหม
แล้วพอคราวนี้ที่หลวงพ่อบอกว่าพอถ้าเราอยากจะออกจากอันเนี้ยเราต้องทำลายตัวอย่างเงี้ยหลวงพ่อทำลายไงหลวงพ่อ
อ้าวก็ภาวนาไง
มันจะเป็นทางของการทำลายตัวยังไงหลวงพ่อการภาวนาตอนนี้
ภาวนาไปเถอะ